บอกได้เลยนะฮะ
3 2 1เปิดประตูครับ
บอกไหมหยิบได้หยิบได้ครับ นี่ Happy birthday ปรบมือหน่อยครับ
เอาลูกโป่งมาต้องเป่าให้ครบ
อ๋อต้องเอาเป่าให้ครบต้องเอาเป่าให้ครบ
ผมถามว่าลูกโป่งวางไหน
อธิษฐานในใจก่อนแล้วค่อยเป่านะฮะ โอเค อ่ะเดี๋ยวให้ น้อง